โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel กันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันใหม่ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเป็นแอปพลิเคชัน ในการเก็บสะสมระยะทางการเดินทาง แบบว่าเวลาเราเดินทางไปไหนด้วยรถ หรือว่าด้วยมอเตอร์ไซค์อะไรแบบนี้ครับสามารถเปิดแอปนี้ทิ้งไว้แล้วก็สามารถสะสมระยะทางนำมาเปลี่ยนเป็นเงินเข้าสู่ ทรูมันนี่วอลเล็ท ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้าแอปตัวนี้เนี่ยมีชื่อ ว่า มาอะไรสักอย่าง <coughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นแอปเกี่ยวกับการสะสมระยะทางนะครับผมโดยแต่ละวันเนี่ย มันให้สะสมได้มากสุดเนี่ย100 กิโลต่อวันนะครับผม แล้ว100 กิโลเนี่ยก็มีค่าเท่ากับ100 point เนาะ แล้วไอ้ตรง100 point เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ1 บาทนั่นเองนะครับผมโดยที่แอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะมีหมวดในการ แลกเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหมวดทำบุญบริจาค เติมเงินสินค้าหรือว่าอื่นๆครับแต่ว่าที่น่าสนใจก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมเติมเงินเข้าสู่ ทรูมันนี่วอลเล็ท นั่นเองนะครับผม ใช้เพียงแค่ 2,000 แต้มเท่านั้นนะครับก็ขั้นแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆโหลดมาแล้วเนี่ย เราจะได้มา100แต้มใช่ไหมครับแต่ว่าผมจะมีโค้ดทิ้งไว้ให้ถ้าเพื่อนๆกรอกมันก็จะรับเพิ่มอีก200แต้มนะครับเป็น300แต้มเนาะแต่อันนี้เนี่ยผมโหลดมาแล้วเนี่ย แต่ผมกรอกรหัสเชิญเพื่อนเนี่ยมันขึ้นว่าไม่ถูกต้องนะครับ ผมไปกรอกรหัสเชิญของคนที่เชิญผมแต่ว่ามันเหมือนมันกรอกไม่ได้ครับผมก็เลยพลาดตรง200คะแนนนั้นไปเนาะก็สำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้แล้วไปโหลดเล่นเนี่ยก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ เป็นรหัสโค้ดไปกรอกเพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาด200แต้มเหมือนผมนั่นเองนะครับผม เพื่อนๆจะได้มีแต้มเริ่มต้นอยู่ที่300แต้มนั่นเองนะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดเริ่มเดินทางตรงนี้นะครับผม มันก็จะให้เราเนี่ยเปิดตำแหน่งนะครับ พอเปิดตำแหน่งเสร็จปุ๊บ เปิดตำแหน่งเสร็จปุ๊บกดเริ่มเดินทาง รอโฆษณาสักครู่นะครับโอเค มันก็จะเริ่มนับเวลาแล้วนะครับผมและทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ปล่อยค้างไว้เลยครับเราอาจจะไปวิ่ง ขับรถไปนู่นไปนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นการเก็บสะสม กิโลนะครับให้ ผมไม่แน่ใจว่าในแต่ละวันเนี่ย มันต้องเก็บสะสมให้ครบ100กิโลหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่า มันน่าจะแล้วแต่เรานะครับผมเก็บมากก็ได้มากเก็บน้อยก็ได้น้อยอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็อันนี้เดี๋ยวผมกดปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่สั้นๆนะครับ อยากให้เพื่อนได้ลองโหลดไปเล่นกันดูเนาะ ก็สำหรับท่านใดที่โหลดไปแล้วเนี่ย รหัสเชิญเพื่อนผิดหรืออะไรยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผม ก็แล้วก็ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรอื่นๆ ก็คอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ